พัฟแบรนด์เลน่า ข้างในเขามีพัฟทั้งหมด 6 ชิ้น เยอะมาก ก็จะมี 2 ชิ้นอันเล็กมาให้ด้วย แต่ละชิ้นเนี่ยก็จะแบ่งแยกประเภทของพัฟนะคะว่าพัฟแบบไหนใช้กับอะไร มีคู่มือมาให้ด้วย เป็นแป้งพัฟหนังแบบนี้นะคะ ใช้คู่กับพวกแบบรองพื้นแบบแท่งหรือว่าครีมรองพื้น พัฟแบบกำมะหยี่นะคะ นี้ก็ใช้สำหรับพวกแป้ง ก็จะมีขนาดเล็กมาด้วย เป็นพัฟเบาะลมสำหรับทาพวก cushion หรือว่ารองพื้นเนื้อน้ำ ซึ่งความพิเศษของเขาอ่ะก็คือเวลาโดนน้ำอ่ะน้องเขาก็จะพองตัวแบบนุ่มนิ่มเลย เมื่อกี้นะคะเราก็เอาไปโดนน้ำแล้วเอาไปแบบจุ่มน้ำแล้วเนอะเขาพองตัวจริงๆทุกคนดูดิ น่ารักมากเลยนะ จะเป็นสีชมพูตัดกับสีดำ ปกติอะทิชาเป็นคนที่ใช้มือตลอดเลยนะ เราจะมาลองใช้แบบนี้มันจะแตกต่างจากมือหรือเปล่า ทุกคน ชารู้สึกว่ามันแบบมีความเนียนกว่าใช้มืออะ เหมือนเนื้อรองพื้นคือมีความเนียนอะเนียนเข้ากับผิวมากกว่าที่เราใช้มือปาดแบบ เราจะมาลองตัวพัฟที่สำหรับทาแป้งกันบ้างนะคะ คนสัมผัสมันนุ่มมาก รู้สึกว่าเนื้อแป้งอะปาดเนียนไปกับหน้าเลย นี่ก็คือผิวที่เราได้นะคะ หลังจากใช้พัฟของเลน่าแล้วชาคิดว่ามันให้งานผิวได้ในระดับหนึ่งเลยนะคะ ก็จะเป็นพัฟที่เขาให้มาทั้งหมด 6 ชิ้นนะทุกคนคุ้มมาก ได้และพัฟแต่งหน้าที่จะต้องใช้ประจำเลยนี่เลยค่ะของแบรนด์เลน่านะคะ รุ่น Black Cookie